สวัสดีค่ะครูหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหนึ่งมาชวนพวกเรา ร่วมใช้ชีวิตแบบพอเพียงและเพียงพอนะคะตามแนวปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะคะ เศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้าง มีความพอประมาณพอประมาณอย่างไรก็คือเรามีความพอดีที่จะที่ไม่น้อยเกินไปหรือไม่มากเกินไปรู้จักตัวเองรู้จักว่าเราเก่งอะไรเรามีอะไรเราต้องทำอะไรสิ่งไหนที่เราต้องทำและเราต้องรู้จักการใช้ชีวิตว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรนะคะต้องอยู่ในระดับที่พอประมาณ ต่อไป เรามีความ มีเหตุผล เป็นเหตุที่มานะคะของการที่เราจะตัดสินใจตัดสินใจอย่างไรตัดสินใจแล้วอย่าใช้อารมณ์นะคะจะต้องเป็นไปอย่าง มีเหตุมีผลตลอดจนคำนึงถึง สิ่งที่เราจะคาดว่าจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะคะดังนั้นเราจะต้องคิดให้รอบคอบ และ ภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันก็คือว่าเราเนี่ยรู้จักความเสี่ยงและก็เราจะรับมือกับความเสี่ยงได้อย่างไร โดยต้องคำนึงว่า คำนึงถึงสถานการณ์ด้วยนะคะคาดว่ามันจะเกิดขึ้นไปในอนาคตนะคะเราต้องรู้จักรับมือนะจ๊ะและสิ่งสำคัญนะคะว่าการที่เราจะมีความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันได้เนี่ยเราต้องมีความรู้มีความรู้ในเรื่องนั้นๆมีความรู้ในทักษะของเรา เราเก่งเรื่องอะไรเรามีทักษะอะไรนะคะและที่สำคัญเราต้องมีคุณธรรมด้วยมีคุณธรรมต่อตนเองและต่อผู้อื่นมีความรับผิดชอบต่อตนเองต่อผู้อื่นต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ เราต้องใช้ ชีวิตแบบพอเพียงนะคะตามปรัชญาของ รัชกาลที่เก้านะคะท่านพระองค์ท่านได้ สร้างสิ่งดีๆเอาไว้เยอะนะคะให้เราเดินดำเนินชีวิต ตามระบบของเศรษฐกิจพอเพียงลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ใช้ชีวิต แบบ พอสมควรนะคะไม่เสี่ยงไม่โลดโผนนะคะมีมีมีความรู้จักรับผิดชอบนะ สิ่งถ้าเราปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ได้ ชีวิตของเรานะคะก็จะมีความสงบใจเราก็จะสงบเมื่อตั้งใจว่าเราจะใช้ชีวิตแบบ ความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ อจะทำให้จิตใจเรานะคะ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่สับสน ไม่ทะเยอทะยาน ไม่แข่งขันกันหาวัตถุสิ่งของมาประดับตนให้ทันสมัย หรือให้เท่าเพื่อนให้เหนือเพื่อนนะคะ เราก็จะไม่มีจิตฟุ้งเฟ้อตรงนี้ ชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ ก็สร้างความสุขได้นะคะ ถ้าเรารู้จักคำว่าพอเพียง เพียงพอนะคะ